เฮ้ยอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ออกไปอีกล่ะเนี่ย กรงอื่นก็ว่างเปล่า ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วนะทำไมฉันไม่ได้ออกสักทีถังขยะก็อันเดิมๆฉันละเกลียดมันเหลือเกิน เดี๋ยวนะ อะไรอะ อะไรอะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งเป็นคำขอของน้องนัตตี้ซากุระนะครับ ที่จริงบอกให้เล่นด่านพิซซ่าแต่วันนี้ขอเป็นแบบนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าด่านพิซซ่าต้องไปศึกษา เพราะฉันเล่นยังไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวไปดูพี่แป้งเอา <laughs> อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเปิดแล้วไปกัน ทุกคน ให้ต่อสะพานเหรอ ว้าย ตายลาก่อนมนุษย์โลก ทุกคน อ้าวแล้วฉันต้องมาเกิดใหม่เหรอเนี่ย ทำไมฉันเปิดไม่ได้วะ เปิดอย่างนั้นแหละไป คือให้ล้อกำแพงเหรอทุกคน คลิปนี้มี EP 2นะจ๊ะคลิปนี้มี EP 2อ้อ คุณที่อยู่ตรงนั้นอ่ะทำไมมีอะไรหรือเปล่า คุณน่ะต้องระวังนะลาวามันร้อนมากโอ๊ยนี่กล้องขังอ๋อนี่ปราสาทมังกรอ่ะปราสาทมังกรโอ้ไอ้นี่หัวขาดล่ะทุกคน ไปเลยย่ะ ว้ายเรากำลังจะตายแล้วทุกคนเราต้องเบาๆนะ อย่าให้มังกรมันรู้สึก ลาก่อนมนุษย์โลก คือแบบฉันเกลียดมากอะหัวฉันชอบล่วงพื้นอะอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่าง ทุกคนทำไมเราชอบตายอันที่3อ่ะแย่ทุกคนในที่สุดเราก็ผ่านไปได้แล้วนะเนี่ยมันให้ไปไหนต่อโอ้ นี่ตรงนี้ห้ามไปตรงนี้ห้ามไปอ้าวนี่คุณคะ ปีนขึ้นมาสิโอ้โหบันไดก็เป็นสนิมด้วยนะทุกคน save โอเค เฮ้ยทุกพี่สาวฮะอ้าวว่ายังไงล่ะจ๊ะ ระวังด้วยนะฮะทางนี้มันยากมากโอเคครับได้เลยครับน้องชายนั่นไงทุกคนยากจริงๆด้วยหัวหล่นลงมาเลยเนี่ย ยากจริงๆด้วยอะทุกคน คือเราแบบไอ้นี่มากเลยนะเรากำลังจะตาย พี่สาวฮะระวังนะฮะอ๋อได้จ้า ตายอีกแล้วทุกคนโอ้ยขออนุญาตตัดนะ ทุกคนมาถึงตรงนี้ละเราจะไปไหนกันมาดู ดึงโอ๊ยรอดว่ะทุกคนรอดว่ะ รอดตาย ฉันตายอีกแล้ว ทุกคน ฉันตายอีกแล้ว และซึ่งฉันจะต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ คืออุตส่าห์ ได้ก็นอนแล้วว่าทุกคนคือแบบมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเข้าใจปะ ถ้าเกิดแบบฉันตายอีกรอบหนึ่งคือขอไปไหว้ศาลพระพรหมนะจ๊ะ คือเอื้อนั่นไง โอเค ฉันยอมแพ้ ทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วฉันก็จะบักอีกทุกคนคือแกเข้าใจปะ ถูกต้องแล้วซึ่งฉันก็จะบักเก๋ เกแล้วซึ่งแบบ ฉันไม่ค่อยเชี่ยวชาญการกระโดด ตายละตายคือแบบตายทุกรอบแบบทุกคนเข้าใจปะ คือเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมคือมันไม่มีใครตามหลังกูแล้วนะคะ ไม่มีใครตามหลังฉันแล้วนะคะ คือคนอื่นนะคะเขาไปหมดแล้วจ้า ไปเล่น map อื่นกันหมดแล้ว ไม่ได้ map อื่นหรอกทุกคนด่านอื่นกันหมดแล้วคือเขาผ่านด่านกันหมดแล้วมีดิฉันคนเดียวนั่นแหละค่ะ ที่แบบ ไม่รอดนั่นไงตายอีกแล้วทุกคน คือฉันตายบ่อยมากนะคะ ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะ ดิฉันได้ผ่านด่านสุดท้ายโหดที่มันโหดร้ายมาแล้วนะคะ ทุกคนคะ และซึ่งตอนนี้นะคะ ดิฉันกะว่าโอ้โหน่ากลัวมากค่ะ นะคะดิฉันคือแบบต้องรีบวิ่งเลยนะคะ โอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะนะคะ ขอเอื้อตาย ทุกคนคือฉันตายอีกแล้วนะจ๊ะดีนะจ๊ะที่มันมีจุด save ตรงนี้ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าฉันไม่เดินมา save นะจ๊ะ ต้องเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่ตรงนู้นนะจ๊ะ ต้องรอให้มันลง แล้วก็ไป คือเมื่อกี้มีซากศพแล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมอุ๊ฟอ้าวรอดรอด อ่ะรอมันลงมาไปปุ๊ดโอ้เหือตาย ก็คือยังไม่พ้นนะทุกคนเข้าใจไหมคือแบบก็ยังหนีไม่พ้นนะ ถูกต้องและซึ่งฉันจะต้องแบบหลบหนีมัน รอให้มันลงมารอให้มันลงมา พอนั้นขึ้นกูโดบายไป คืออันนี้คือแบบมันจะลงไวสุดไงทุกคนเนี่ยไปทางไหนต่อ คือทางนี้ก็ไปไม่ได้แล้วปะไปขึ้นเลย ทุกคนขึ้นเลยนะจ๊ะคือแบบคนอื่นฉันอยากไปหาคนอื่นมาก บางคนอาจจะถามว่าเนต อ่างเปาคนอื่นคือใครโอ้โหบันไดวนคือแบบฉันเกลียดมากนะจ๊ะ โอ้โหอะไรเนี่ยทุกคน เกือบตายสารพิษ ทุกคนฉันลืมไปว่าฉันลืม save อ่ะ ลืม save จ้าฉันลืม save ล่าสุดนะจ๊ะลืม save นะจ๊ะ คือฉันจะต้องรอมันขึ้นก่อนนะจ๊ะ โอ้โหไอ้นี่กระตุกไวเว้ย นี่รอดแล้วทุกคนคือฉันลืม save นะจ๊ะ เป็นอะไรไม่รู้ลืม save ตลอดเลยนะจ๊ะแล้วซึ่งฉันเกลียดบันไดวนแบบนี้มากมันวนจนฉันเวียนหัวนะจ๊ะคือเวียนหัวเกือบทุกรอบเลยนะจ๊ะวันนี้ใช้ บางคนอาจจะถามพี่ตะวันวันนี้ใช้แอปอะไรอัดหรอคะก็คือว่าวันนี้นะจ๊ะฉันอ้ออย่าลืม save ต้อง save ก่อนต้อง save ก่อนนี่ save เลยนี่อะไรอะตะดันตาย ทุกคน คืออะไรอะฉันตายอีกแล้วเหรออ่ะมากล่องนี้ดูตะแร ตาย ทุกคนคือมันไม่มีหีบที่แบบถูกต้องเลยหรือ อ๋อนี่หีบนี้หีบนี้ แน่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 ชัวร์ป้าป้า ไหน เน่โอ้โหกุญแจอย่างยากเลยทุกคน นี่เปิดกุญแจ เย้ทุกคนช่วยเปิดได้แล้วนะจ๊ะเอาปิดเลย แต่ทุกคนเราไปจุดต่อไปกันเลยโอ้โหมันวางกับดักเอาไว้ คือฉันต้องแบบระวังปะคือแบบฉันจะไม่กระโดดอย่างที่พวกเขากระโดดนะจ๊ะมีสิทธิ์ตายสูงนะจ๊ะ ทุกคน ถ้าจะเจอมังกรเฮือตาย บางคนบอกว่าพี่ตะวันไหนบอกว่าไม่กระโดดเหมือนคนอื่นมีสิทธิ์ตายสูงเดินก็ตายจ้ะนะจ๊ะ เดินคือนางก็ตายนะจ๊ะนางตายแบบบ่อยมากนะจ๊ะ บ่อยเอ้ยทุกคน เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะคือแบบไม่ต้องเสี่ยงอะเดินแบบล้อข้างเอาเอ้ยห้ามโดนห้ามโดนโอเคดีมากจ้ะ ปุ๊บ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 เน่ทุกคนเรียบร้อยนะจ๊ะ มาจุด save จุดต่อไปเฮ้ยพี่ฮะว่ายังไงเหรอไอจืด พี่ต้องระวังให้ดีนะคะโอ้โหทุกคน มองไปแล้วคือเสียวมากนะคะและซึ่งฉันจะลงยังไงล่ะคะ ลงนี้เหรอคะพี่โอ้โหน่ากลัวมากค่ะ น่ากลัวมากค่ะโอเคค่ะ นะคะ ลงค่ะลงค่ะโอ้โหทุกคนคือฉันจะไม่ตายถูกไหม คือฉันจะไม่ตายถูกไหม คือฉันเกลียดมันมากเลยเอทาแบบนี้คือแบบมันทำให้ฉันเสียวเฮือตาย ลาก่อนมนุษย์โลกทุกคนคือแบบ ฉันเกลียดด่านที่สุดอะทุกคนว่าไหมนี่ไง คือฉันต้องไปตรงกำแพงนั้นเหรอโอเคจัดไปยะเฮือตาย อีกแล้วอ่ะทุกคนคือแบบตายบ่อยมากทุกคนคืออย่าเพิ่งมีหวังนะจ๊ะคือฉันถึงแล้วฉันอาจตกก็ได้โอเคไม่ตก จะอะไรอ่ะ คือฉันต้องลงเหรอว้ายโอเคนึกว่าจะตายนะจ๊ะนึกว่าจะตายนะจ๊ะคืออันนี้ไม่สามารถอัดเกินได้นะจ๊ะคือไม่รู้ว่ามันอัดเกินได้หรือเปล่านะจ๊ะแต่ ก็คือว่าพวกเราจะต้องคอยระวังให้ดีนะจ๊ะ คือแบบอันนี้คือเราจะทำแบบแค่ EP แรกเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนแค่ EP แรกเท่านั้นนะจ๊ะ ตาย คือฉันห้ามโดนแบบข้างล่างเหรอ พื้นข้างล่างเหรอ อ๋อ เข้าใจละคือฉันห้ามโดนพื้นข้างล่าง ปากบอกว่าเข้าใจแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดี <laughs> ถูกไหมเออถูกต้อง ทุกคนคือแบบฉันต้องระวังมันให้ดี นะจ๊ะ คืออย่าตายเด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้นไอ้หนามบ้านั่นมันจะลงมา ทารุณกรรมสัตว์ของฉัน คือห้ามโดด นั่นไงทุกคน ตายจนได้ เย้ทุกคนในที่สุดฉันก็ผ่านรอดพ้นจากอวตารมาได้แล้วนะจ๊ะ โอเคไหมนี่ก็จะเป็น EP 1นะครับ งานสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน นี่ อย่าลืมนะจ๊ะ พรุ่งนี้มี EP 2 นะจ๊ะ Roblox จ้า